สวัสดีค่ะ วันนี้พี่แหม่มมาแนะนำนะคะ hyundai H วัน สองจุดห้า Deluxe ตัวท็อปนะคะ ปี สองพันสิบเก้า สีน้ำตาลสวย ๆ เลยนะคะ ด้านหน้าเราจะมีกล้องรอบคันนะคะ ตัวท็อปของเรานะคะ แล้วก็ตัวล้อแม็กก็ล้อแม็กเดิมนะคะ ยางยังใช้งานได้ดีนะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวกรอบด้านข้างด้วยนะคะ พับไฟฟ้ามาดูด้านในกันนะคะ อ่าด้านในนะคะ ตัวท็อปเราก็จะมีกล้องรอบคันนะคะ มีเนวินะคะ พวงมาลัย multifunction เลขไมล์น้อยๆเลยนะคะ เพียง แปดหมื่นสามพัน นะคะ ตัวนี้มือเดียวป้ายแดงใครหาอยู่ไม่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ เป็นประตูไฟฟ้า อ่าสิบเอ็ด ที่นั่งสวยๆเลยค่ะ เป็นรถครอบครัวนะคะ สิบเอ็ด ที่นั่งนะคะ ภายในสะอาดเอี่ยมอ่องเลยนะคะ ราคาเพียง เก้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ ใครหาอยู่จับจองอยู่นะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ โทรได้เลย สิบเอ็ด สิบสอง ออ